Kick.
Everybody shake it, baby.
สวัสดีครับคุณผู้ชม ครัวบ้านคนรักแมวเก้าครับ คิดถึงไข่เจียวต้องคิดถึง ครัวบ้านคนรักแมวเก้าครับผม เมนูไข่เจียววันนี้ผมก็จะมาทำไข่เจียวใส่ผัดกะเพราปลาหมึกนะครับ นี่นะครับ ผัดกะเพราปลาหมึกหนึ่งจานนะครับ ใส่พอประมาณนะครับผม แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ผมก็ใช้ไข่ไก่สองฟองนะครับ โอเคครับ เรามาทำการตีไข่ให้แหลกเลยนะครับ โอเคครับ ตีไข่แหลกเลยแล้ว เราก็นำเมนูผัดกะเพราปลาหมึก ใส่ลงในไข่เลยนะครับผม ใส่พอประมาณนะครับ คุณผู้ชมถ้าจะทำทานก็ เลือกใส่ได้ตามความชอบเลยนะครับผม ไข่เจียวใส่ผัดกะเพราปลาหมึกนะครับวันนี้ คุณผู้ชมท่านไหนถ้าไม่พร้อมจะทำทานก็ชม เพื่อความบันเทิงก็ได้นะครับผม เมนูไข่เจียว ที่แปลก ต้องเลือกใส่ได้ทุกเมนูนะครับ ก็จะพยายาม หาเมนูอาหาร สลับกันไปนะครับ คาวบ้างหวานบ้างนะครับ ลองมาใส่ ทำเป็นเมนูใหม่ๆขึ้นมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะครับผม เพื่อเป็นทางเลือก กับเมนูไข่เจียวนะครับ โอเคครับ แค่นี้ก็น่าจะพอนะครับ เราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะครับ คลุกเคล้าเข้ากันดีแล้วเราก็ไปนำกระทะตั้งเตากันเลยนะครับ โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้เรามานำกระทะตั้งเตากันเรียบร้อยแล้วนะครับ เราเปิดแก๊สกันได้เลยนะครับ ช่วงนี้เปิดไฟแรงได้เลยนะครับ ใส่น้ำมันพอประมาณนะครับผม เดี๋ยวรอให้น้ำมันร้อนสักครู่นะครับ นี่นะครับเมนูวันนี้ ไข่เจียวใส่ผัดกะเพราปลาหมึกนะครับ คุณผู้ชมก็ลองไปทำทานกันได้เลยนะครับ ถ้าพร้อมจะทำทานเมนูไข่เจียวแปลกๆนะครับผม โอเคครับ ตอนนี้น้ำมันร้อนดีแล้ว เราก็ปรับลดไฟลงกลางๆพอนะครับ ไม่ต้องใช้ไฟแรงนะครับ เดี๋ยวไข่ที่เราเจียวจะไหม้ซะก่อนนะครับ โอเคครับ เรานำไข่ลงในกระทะเลยนะครับ ไข่เจียวใส่ผัดกะเพราปลาหมึกนะครับวันนี้ เดี๋ยวคุณผู้ชมคอยติดตามชม ไปพร้อมๆกับผมเลยนะครับ ว่าหน้าตาวันนี้จะออกมาเป็นอย่างไรนะครับ จะแตกเละหรือเปล่านะครับวันนี้ คุณผู้ชมก็คอยเช็คดูไข่ด้านล่างด้วยนะครับ ถ้าไข่ด้านล่างเหลืองได้แล้วก็พลิกกลับได้เลยนะครับ ส่วนผมก็จะพับไข่เหมือนเดิมนะครับ เริ่มแตกแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าตอนพลิกวันนี้ หน้าตาจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับ จะแตกเละหรือเปล่า จะได้รูปทรงที่สวยงามหรือเปล่า คอยติดตามชมกันนะครับ เริ่มติดกระทะแล้วนะครับ กระทะเทฟลอนเริ่มหมด อายุการเคลือบแล้วนะครับ อาหารเริ่มติดกระทะแล้วนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราพลิกไข่กลับเลยนะครับ ดูว่าหน้าตาจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับผม โอเคครับ พลิกกลับมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เหลืองน่าทานดีนะครับ ไม่เละออกจากกันนะครับ พลิกกลับมาแล้วคุณผู้ชมก็คอยเช็คดูไข่ด้านล่างอีกสักรอบนะครับ ว่าไข่ด้านล่างเหลืองดีหรือยังนะครับ ถ้าเหลืองดีแล้วก็ปิดแก๊สได้เลยนะครับ ถือเป็นการเจียวไข่เสร็จในวันนี้ได้เลยนะครับผม โอเคนะครับ ตอนนี้ไข่ด้านล่างเหลืองดีแล้ว ผมก็จะปิดแก๊สเลยนะครับ ปิดแก๊สที่ถัง แล้วผมก็จะมาปิดไล่แก๊สที่เตานะครับ ปิดไล่แก๊สสัก สองสาม ครั้งนะครับ เพื่อไม่ให้แก๊สตกค้างนะครับผม โอเคครับ ปิดไล่แก๊สเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวรอให้น้ำมันที่ตกค้างอยู่กับไข่ไหลออกมาอีกสักครู่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรานำไข่ไปจัดลงจานกันเลยนะครับผม โอเคครับคุณผู้ชม ไข่เจียวใส่ผัดกะเพราปลาหมึกวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ หน้าตาจัดลงจานแล้วนะครับ ก็เหลืองน่าทานดีนะครับ คุณผู้ชมก็ลองไปทำทานกันได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ขอคุณผู้ชมช่วยกดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้กับทางช่องของผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม
Hey. Hey. Everybody shake it, baby.